สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์โหราศาสตร์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ 18 กันยายน 2564 ตรงกับวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 10 ปีฉลู ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงานควรระวังในการทำงาน ไม่ควรลงทุนทำอะไรใหม่หรือเพิ่มเติมใหม่ อาจจะเกิดความเสียหาย จะมีความรุนแรงแตกหักเสียหาย หรือเสียเงินในการทำงานได้นะคะ ระวังให้มากค่ะ การเงิน ระวังจะขัดผลประโยชน์กันจะเสียหายและเสียเงิน ต้องใช้เงินเก่าหรือเงินเก็บ มีเหตุต้องใช้เงิน ยังไม่ควรลงทุนทำอะไรในตอนนี้นะคะ ความรัก อาจจะเป็นรักหลอกลวง รักเพราะเงิน ตัดสินใจในความสัมพันธ์ หรือจะต้องใช้เงินในการแต่งงานนะคะ สุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุ การผ่าตัดใหญ่ อวัยวะภายในแตกไส้ทะลัก ควรทำประกันไว้นะคะ โชคลาภตอนนี้ยังไม่มีค่ะ รอหน่อยนะคะ อาจจะต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บมาใช้ก่อนนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงานจะมีงานที่แตกต่างจากงานที่ทำอยู่เข้ามา แต่ร่วมงานทำไปด้วยกันได้ค่ะ หรือจะมีงาน <coughs> ใหม่เข้ามาร่วมงานกันไปด้วยดี หรือจะมีการลงทุนในงานใหม่ แล้วก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ การเงินจะมีการลงทุนใหม่ แต่ได้ผลตอบแทนดีเข้ามา หรือมีการลงทุนหุ้นส่วนใหม่เข้ามาจะได้ผลตอบแทนดีค่ะ ความรักจะพบเจอคู่ครองคนรักที่แตกต่างจากเรา แต่ไปกันได้ด้วยดี เข้ากันได้ด้วยดี เช่น คนดำไปรักกับคนขาว คนสูงก็จะได้แฟนเตี้ยค่ะ สุขภาพให้ระวังสุขภาพอาจมีโรคแทรกซ้อน เช่น เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว อาจจะพบเจอโรคความดันสูง หรือเบาหวานเพิ่มด้วยนะคะ แต่ก็จะเจอหมอดียาดีรักษาให้หายได้ค่ะ โชคลาภจะได้จากคนที่แตกต่างจากเรา เช่น หนุ่มก็จะได้โชคจากคนแก่กว่า สาวๆก็จะได้โชคจากคนอายุน้อยกว่า วันท่านที่เกิดวันอังคาร การงานจะมีการลงทุนร่วมหุ้นกันได้ผลกำไรดี หรือมีการแบ่งปันหุ้นแบ่งผลประโยชน์กันได้ผลกำไรดีมากค่ะ การเงินก็จะได้รับส่วนแบ่งผลกำไรเงินปันผล ลงทุนร่วมหุ้นกันจะดีมากนะคะ ความรักคู่รักก็จะได้แต่งงานกันสมหวังในความรักมีความสุขมากค่ะ ความรักสุขสดชื่นสมหวังนะคะ สุขภาพให้ระวังสายตา มือขวาซ้ายอาจจะเกิดเหน็บชา ปลายประสาทชา ระวังปวดเอวและนิ้วล็อกค่ะ โชคลาภจะมีโชคนะคะ จะได้จากคนรักหรือคู่ครองค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธ การงาน ช่วงนี้อาจจะมีการถูกบีบบังคับให้ทำงานร่วมกัน หรือผู้มีบารมีใช้อิทธิพลรวมกิจการเข้าด้วยกัน ระมัดระวังในการทำงานนะคะ การเงิน ตอนนี้มีหนี้สินที่ยังชำระไม่จบ เช่นบัตรเครดิต ระมัดระวังการเงินในตอนนี้นะคะ ถ้าเล่นหุ้นก็ระวังจะติดดอยนะคะ ความรักจะถูกคลุมถุงชนค่ะ คู่รักก็จะหมกมุ่นโลกีลุ่มหลงมัวเมาเสน่ห์ สุขภาพให้ระวังโรครักษาไม่หายไม่ทราบสาเหตุโรคเวรกรรม ระวังสายตาและนิ้วล็อกนะคะ โชคลาภยังไม่มีนะคะ ตอนนี้ควรรองวดต่อไปค่ะ ระวังคนเล่นของมาชักชวนเสี่ยงโชคไม่ควรลงทุนนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัส การงาน ทำงานเองคนเดียว ขาดคนช่วยเหลือ ไม่มีคนช่วยงาน ต้องลงมือทำงานเองคนเดียวนะคะ การเงินระวังโดนหักหลัง ลูกหนี้หนี สูญหาย เงินจะตึงมือ กังวลในการลงทุน ไม่ควรลงทุนทำอะไรในตอนนี้นะคะ ความรักจะถูกทิ้งถูกเทหมดอะไรตายอยาก โสดต่อไปนะคะ ยังไม่ได้คู่ค่ะ หรือคนรักในตอนนี้นะคะ สุขภาพ ให้ระวังโรคซึมเศร้า โรคเครียด กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ โชคลาภยังไม่มีโชคในตอนนี้ค่ะ ลองงวดต่อไปนะคะ ถ้าเล่นก็จะไม่ได้นะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ การงาน จะมีความสุขในการทำงาน มีงานบันเทิงเข้ามา จะสนุกสนานในการทำงาน มีการจัดเลี้ยงสัมมนาในการงานนะคะ การเงินก็จะมีการจัดการในการเงินดี ถ้าเป็นนักดนตรีก็จะได้เงินจากการแสดงหรือการเล่นดนตรีนะคะ ความรักมีความสุขกับคนรักนะคะ ในช่วงนี้จะมีการออกเดทไปฟังเพลงด้วยกัน มีความสุขดีค่ะ สุขภาพให้ระวังสายตา และปวดแขนขาซ้ายอาจเกิดตะคริวหรือเหน็บชานะคะ โชคลาภก็จะได้จากการแต่งเพลงเล่นดนตรีหรือรหัสเลขจากเครื่องดนตรีนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์การงานระมัดระวังในการทำงานนะคะสำหรับงานที่ทำออนไลน์ และระวังเพื่อนร่วมงานจะทำให้เสียงานนะคะ การเงินก็จะได้จากเล่นหุ้นหรือหวยออนไลน์ แต่ก็ควรระวังให้มากค่ะ จะโดนเพื่อนหักหลังได้นะคะ ความรัก ระวังคู่ครอง คนรัก แอบไปมีคนใหม่จากไลน์หรือเฟซบุ๊กนะคะ ระวังมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันทำให้บาดเจ็บได้ค่ะ สุขภาพให้ระวังนิ้วล็อก ปลายประสาทชา ข้อมือซ้ายอาจจะบาดเจ็บ ระวังสายตาไมเกรนนะคะ โชคลาภก็จะได้จากเบอร์โทรศัพท์ หรือหวยออนไลน์ แต่ก็ไม่ควรเล่นเยอะนะคะ